สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมในรายการ SP Gaming อยู่ในรายการครั้งแรกของชีวิต โอเคนะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมยังไม่เคยจะได้กินมาสักครั้งในชีวิต นี่อาจจะเป็นครั้งแรกของผมนะครับ นั่นคือ ช็อกโกแลตแท้จากเบลเยียมเยี่ยมเยี่ยมชักจะบ้าละ นี่นะครับ โอ้รอสตาใส่สะอาดปลิ้ง มองนี่แสงสะท้อน วาววับ งดงาม นี่โอเค กดเฮ้ย โอเค เอาไป นี่นะครับ ลักษณะ โอเค ช็อกโกแลตแท้จากเบลเยียมเลยครับ สีสันสวยสดอย่างที่ใจต้องการครับ มีตาการันตีเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ ว่าเป็นของแท้ โอเค ไหนเราก็มาดูไส้ในกันดีกว่า ช่วยดึงหน่อย นี่นะครับ มีอะไรวะเนี่ย ถั่ว น่าจะถั่วนะครับ ถั่วเยอะแยะ นี่ครับ ผู้ที่กินให้เรานะครับ มาโชว์นะครับ จากคลิปช่างแอร์ครับ ไหนโชว์ขนม กินขนมโชว์หน่อย นะครับ สุดยอด นี่นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นของผมที่ผมต้องกินนะครับ เพราะผมเพิ่งไปล้างตูดมาเมื่อกี้ <laughs> ไม่ใช่ละ โอเคนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามหรือกด Subscribe และกดไลค์ด้วยนะครับ